สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้า ในช่องหลังพี่เป้าคนเซียนบอลครับ วันนี้ก็วันจันทร์นะครับที่สองสิงหาคม วันนี้ก็มีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะครับ เจอกันทุกวันนะครับ วันละสองคลิปนะครับ คลิปแรกก็เป็น วิเคราะห์สามคู่นะครับ ส่วนคลิปที่สองก็จะเจอกันในช่วงบ่ายๆใน เน้นทีมเต็งทีมเดียวครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่เป้าด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ เป็นเว็บ ตรงไม่ผ่านเอเย่นนะครับลัคกี้เจ็ดแปดเก้านะครับ มีเกมกีฬา ให้ร่วมสนุกมากมายนะครับ แล้วก็ มีแจกรางวัลใหญ่ทุกสิ้นเดือนนะครับ สนใจสมัครก็ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีทั้งแจกทอง แจก ไอโฟน สิบสอง แล้วก็รถจักรยานยนต์ครับ สำหรับทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ใครอยากได้ทีเด็ดระดับความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งตรงในกลุ่มไลน์ครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็รายเดือนก็สามร้อยบาทครับ สำหรับเมื่อคืนในกลุ่มไลน์ก็พลาดไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้แก้ตัวใหม่นะครับ สรุปผลเมื่อคืนที่ทำนายไว้นะครับ ก็ ให้เยอร์เกเดนแล้วก็บาเซิลแล้วก็คาร์โดดาดไปนะครับ ก็เข้าไปสอง ผิดหนึ่งนะครับ ก็ก็ยังบวกบวกกันอยู่นะครับ ส่วน เน้นทีมเต็งนั้นให้ทางฝั่ง เชลซีไปนะครับ เชลซีก็เอาชนะอาร์เซนอลไปนะครับ ก็ ทำนายถูกนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ ก็เป็นฟุตบอลสวีเดนออนเซเวนคาร์นะครับ เป็น เอ ไอ เค โซน่านะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาม อาร์มสตัดครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ก็เป็นทางฝั่ง เอ ไอ เค โซน่าครับ ที่เอาชนะได้หมดครับ ผลงานดีนะครับ เอาชนะอาร์มสตัดได้หมดเลยครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับ เอ ไอ เค โซน่านะครับ ก็มีชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดนี้ก็เสมอกับโอริโบไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับ อาร์มสตัด ห้า นัดหลังสุดนี้ก็มีชนะ สาม เสมอสองครับ นัดล่าสุดนี้ก็เอาชนะออตเตอร์ซุนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ผลงานดีด้วยทั้งคู่นะครับ ก็เป็นสองทีมที่มีผลงานดีด้วยทั้งคู่แต่ เอ เค ก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับแต่ช่วงหลังนี้ก็จะหนักไปทาง เสมอแล้วก็ชนะก็ชนะไม่เกินลูกเดียวนะครับสำหรับ เอ เค โซน่า กองหน้าจะจบสกอร์ได้น้อยสักหน่อยครับส่วนอาร์มสตัดช่วงหลังนี้ก็ผลงานดีขึ้นครับเกมรับค่อนข้างเหนียวนะครับดังนั้นโอกาสจบเสมอมีสูงสำหรับคู่นี้นะครับ อย่างนั้นยังน่าเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับสกอร์ที่คาดก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับเป็น เอ เค โซน่าครับเสมอกับอาร์มสตัดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้วันธงเราเชียร์อาร์มสตัดนะครับ ไปต่อที่คู่ที่สองนะครับก็เป็นโกเทนเบิร์กนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอร์โคปิงนะครับคู่นี้ก็จะ ลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดนะครับก็เป็นโกเทนเบิร์กนะครับชนะไปหนึ่งครั้งนอร์โคปิงชนะสองครั้งครับแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะครับส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของทางฝั่งโกเทนเบิร์กนะครับมีชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดก็แพ้วาเบิร์กไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนนอร์โคปิงนะครับห้านัดหลังสุดก็มีชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดก็เสมอกับ แพ้นะครับขออภัยให้กับฮัมมาบี้ไปสองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ผลงานใกล้เคียงกันมากนะครับทรงบอลเกตบอลก็ สูสีคู่ขี้นะครับแต่เกมในบ้านโกเทนเบิร์กมักทำได้ดีครับนอร์โคปิงเกมในบ้านยังทำไม่ดีครับ ผลงาน นอกบ้านยังจะหนักไปทางแพ้นะครับดังนั้นจึงมองไปที่โกเทนเบิร์กนะครับ เตะในบ้านโอกาสเอาชนะสูงครับสกอร์ที่คาดก็ สองหนึ่ง นะครับเป็นโกเทนเบิร์กนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะนอร์โคปิงไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ฟันธงเชียร์โกเทนเบิร์กนะครับ ไปต่อที่คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สามที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นซิริอุสนะครับจะพบกับโอเรโบนะครับก็เที่ยงคืนเช่นกันนะครับ วันนี้ก็หยิบยกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานมาหมดเลยนะครับสามคู่ คู่นี้ผลงานห้านัดหลังสุดก็เป็นซิริอุสนะครับชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดเอาชนะเดกฟอร์ไป สองศูนย์ ครับผลงานดีนะครับส่วนเอโรโบ ห้านัดหลังสุดก็มีแพ้ไปถึงสี่เสมอหนึ่งนะครับผลงานไม่ดีนะครับ เป็นซิริอุสยังน่าลุ้นน่าเชียร์กว่านะครับส่วนโอเรโบนี้จะหนักไปทางแพ้นะครับสกอร์ที่คาดก็ สองหนึ่ง ครับเป็นซิริอุสนะครับที่เอาชนะโอเรโบไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ฟันธงเชียร์ซิริอุสนะครับสรุปสามทีมที่มาฝากเพื่อนๆพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นอาร์มสตาร์ด โกเทนเบิร์กและซิริอุสนะครับสามทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ Lucky เจ็ดแปดเก้านะครับเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะครับ มีเกมกีฬาให้ร่วมสนุกมากมายนะครับแล้วก็แจกรางวัลใหญ่ทุกสิ้นเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำ ไอโฟน สิบสอง แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับสนใจอยากลุ้นรางวัลใหญ่ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ทีเด็ดในกลุ่ม ไลน์นะครับก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามา ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทรายเดือนก็สามร้อยบาทครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ